สวัสดีครับ วันนี้ All About Home นะครับ จะมาแนะนำเครื่องตัดหญ้าที่เหมาะกับพื้นที่สนามหญ้าที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ก็เราจะเรียกว่าเป็นเครื่องตัดหญ้าแบบ reel mower นะครับ แต่ว่าจะเป็นแบบ manual ก็คือไม่มีเครื่องยนต์ไม่มีมอเตอร์ไฟฟ้าอะไรเลยนะครับ เราต้องออกแรงเข็นอย่างเดียว เครื่องพวกนี้เนี่ยจะเหมาะกับพื้นที่สนามหญ้าที่ ต้องขยันตัดนิดนึงครับ หญ้าต้องไม่สูงมากนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะหญ้าก่อนตัดนะครับ ลักษณะการทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ต้องระวังนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้ามีเศษกิ่งไม้นะครับ หรือหญ้าที่มันแน่นๆนะครับ แข็งๆนะครับ หรือกิ่งไม้เนี่ยเข้าไปขัดใบเนี่ย เครื่องมันก็จะติดขัดนะครับ เราก็ต้องหยุดแล้วก็ เอาพวกเศษกิ่งไม้ออกก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะต้องหมุนใบหรือขยับใบนะครับ เพื่อเอาเศษกิ่งไม้ออก อีกอย่างหนึ่งก็คือปกติแล้วเนี่ย มันสามารถที่จะติดตั้งกล่องเก็บหญ้าได้ แต่นี่ผมไม่ได้ติดตั้งกล่องเก็บหญ้านะครับ ก็คือให้หญ้าที่ตัดเนี่ย ลงไปกับดินเลยนะครับ ลักษณะหญ้าที่ตัดเนี่ยนะครับก็ นะครับ มันก็จะเตียนๆสั้นๆอย่างนี้นะครับ สนามหญ้าก็จะดูเรียบขึ้น จะเป็นลักษณะนี้นะครับหลังจากตัดแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยเหมาะกับงานตัดที่จะต้องหมั่นขยันตัดนะครับ ประมาณสัก 7-10 วันครั้งนะครับ เพราะว่ามันจะไม่เหมาะกับการที่ปล่อยให้หญ้ายาวมากๆแล้วมาตัดนะครับ ซึ่งอันนี้จะเหมาะมากกับคนที่รักสนามหญ้าที่เตียนๆสวยๆนะครับ ข้อดีของการตัดหญ้าบ่อยๆนะครับ มันจะทำให้ ใบหญ้าเนี่ยนะครับ ขึ้นมาปกคลุมดิน โดยที่ลำต้นไม่สูงยาวนะครับทำให้ใบเนี่ยมันจะแน่นคลุมดินนะครับ ก็จะลดการเกิดวัชพืชที่ขึ้นแซมนะครับ ข้อสรุปของเครื่องตัดหญ้าแบบ manual reel mower หรือว่าเครื่องตัดหญ้าแบบเข็นด้วยแรงคนเนี่ยนะครับ ก็จะมี 3 ประการนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือสนามหญ้าเนี่ยต้องขนาดไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ไม่งั้นท่านจะเหนื่อยแน่นอนนะครับ ข้อที่ 2 ท่านต้องเป็นคนที่ มี passion นะครับ หรือว่า มีความตั้งใจอยากจะได้สนามที่สวยๆเนี่ยมันจะนำมาซึ่งความขยันในการดูแลตัดอยู่เป็นประจำนะครับเพราะว่าเครื่องตัดหญ้าแบบนี้มันควรจะตัดสนามเนี่ยทุกประมาณ 7-10 วันนะครับ ข้อที่3นะครับประการสุดท้ายก็คือ พื้นที่สนามเนี่ยต้องเป็นพื้นที่แบบค่อนข้างโล่งๆนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เครื่องเนี่ยมันจะแทรกเข้าไปไม่ได้นะครับ มันจะมีขนาดเนี่ยนะครับ ประมาณอยู่ในช่วงประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ประมาณสัก50 เซนนะครับ หรือท่านอาจจะเช็คสเปคดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ มันจะต้องเป็นบริเวณที่ โล่งๆแบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าจะเป็นซอกมุมเนี่ยระหว่างก้อนหินหรือของตกแต่งสวนเนี่ย มันจะต้องเป็นซอกที่เครื่องเข้าไปง่ายๆนะครับ แต่ข้อเสียของเครื่องตัดหญ้านะครับ สนามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบเครื่องยนต์หรือแบบใช้แรงคนเนี่ยมันจะตัดขอบไม่ได้นะครับ ตามขอบๆนะครับ มันจะยาวอยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะแนะนำวิธีการ เล็มหญ้าตามขอบสนามนะครับ พวกนี้ครับมันจะตัดไม่ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่รักการดูแลบ้านนะครับ ส่วนในครั้งต่อๆไปเนี่ยผมก็จะแนะนำเครื่องตัดหญ้าประเภทอื่นๆนะครับ เช่นรถตัดน้ำมันนะครับ แบบคันนี้นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีเครื่องตัดขนาดเล็ก แล้วก็เครื่องยนต์อีกหลายแบบที่ผมมีนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะดูแลหญ้าสนามหญ้าเองเนี่ยให้เลี่ยนเตียนเนี่ยมาตลอด ตั้งแต่ปลูกบ้านก็ประมาณ 15 ปีนะครับ ผมจะไม่ได้จ้างใครตัดเลยนะครับ จริงๆแล้วก็ประหยัดเงินได้หลายๆแสนเลยนะครับ ซึ่งก็ถ้าเทียบไปแล้วก็คุ้มกับ ค่าเครื่องมือต่างๆที่ซื้อไปนะครับ บางคนอาจจะดูว่ามันเหนื่อย แต่จริงๆมันก็เป็นการออกกำลังกายแบบนึงนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม All About Home แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ